ค่ะ หลังจากที่เราริดใบในกอออกนะคะ เราก็จะได้ลูกแถมมาค่ะ ต้นที่เขาหลุดออกมาจากกอนะคะ แต่ว่าไร้รากจะเอามาชำต่อนะคะ ก็เตรียมดินไว้ประมาณนึงเนี่ย แล้วก็ มา ชำค่ะ เดี๋ยวจะจิ้มให้เขาเป็นรูนิดนึง แล้วก็เอาเขาหย่อนลงไป แล้วก็กด เขานิดนึงนะคะ กด ถามว่า เอาให้แบบ แน่นๆหน่อย ให้แน่นเฉพาะตรงรอบโคนก็พอ นะคะ ก็จับดูเขาไม่ขยับเนาะ เสร็จแล้ว เราก็จะครอบเข้าไว้ค่ะ ฟืบ เรียบร้อย นี่ค่ะ ก็ จะครอบเขาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วดินเขาชุ่มอยู่แล้ว หรือว่าจะรดน้ำอีกนิดนึงก็ได้ แล้วก็ทิ้งไว้7วันนะคะ เรามาดูกันว่าหลังจาก7วันแล้ว ตรงนี้จะเป็นขวดแป๋วมารียูสนะคะ ข้างล่างเขาก็จะมี จริงๆมันไม่ได้อาบอากาศทั้งหมดเนาะ ก็จะมีรูนิดนึง เผื่อว่าเราเติมน้ำให้เขาเล็กๆน้อยๆนะคะ มาดูกัน7วันผ่านไปเขาจะรอดไหม